สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ วันอาทิตย์เราก็ได้เปิดศูนย์เรียนรู้ ให้กับผู้พี่ๆ นะที่อยู่หลายๆจังหวัดนะครับ ได้มา รับฟังเข้าฟังการเรียนรู้ กำจัดขยะพลาสติกให้เป็นน้ำมัน นะครับ นะฮะได้ รับการเรียนรู้ศูนย์ กำจัดขยะพลาสติกให้เป็นน้ำมันที่บ้านผู้ใหญ่เล็กชัยบาดาลนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะก็มากันประมาณ สี่ห้าสิบ คน นะวันอาทิตย์ นะครับ บางอาทิตย์ก็มาก บางอาทิตย์ก็น้อย เรามีข้าวมีอาหารให้กินฟรีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปนะครับ สามชั่วโมงกว่า เราก็จะเปิดน้ำมันเลยนะครับ เอาช่างช่างมาเปิดน้ำมัน เอาละครับ เราจะเปิดน้ำมันดูมาดูใกล้ๆครับพี่เอาเปิดเลยเปิดเลย นะ เปิดเลยเนี่ย เออเอา เริ่มแรกน้ำมันของเราจะขุ่นหน่อยนะครับ อ่าขุ่น นะแล้วก็ พอไปนานๆก็จะใส วันนี้เราใส่น้ำมันนะครับ ซ้ายห้าโล ขวาห้าโล เราจะทำน้ำมันให้ได้สิบลิตร แต่เรารับประกันแค่แปดลิตร นะฮะ พอใส่ขยะพลาสติกนะตอนเช้า ซ้ายห้าโล ขวาห้าโล แต่ตอนนี้ เวลาผ่านไป นะสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ พวกพี่ๆก็ได้มา ดูนะครับการ เปิดน้ำมัน นะครับ วันนี้นะครับนับว่าเราได้รับเกียรติจากพี่ๆที่มาจากหลายสถานที่นะครับ เป็นวันอาทิตย์เอา ช่างมาจุดไฟนะช่าง นะได้รับเกียรติจากพี่ๆหลายๆสถานที่ นะ มาดูงานนะครับ เอาเอาเลยปิดเลยนะว่าเดี๋ยว มันจะหลายนาทีอ่า เอามาจุดไฟก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟให้ดูนะครับว่า ของเรานะครับ อ่า ไฟของเราแรงมากครับนะพี่ๆได้มาดู นะตอนนี้ก็เวลา ตอนนี้น้ำมันนะเขาออกมาแล้ว ก็ประมาณหกลิตรเจ็ดลิตรแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดน้ำมันแต่ผมจะทำให้ได้ถึงสิบลิตร เราจะดูการจุดน้ำมันนะครับ น้ำมันของเรานะแรงกว่าน้ำมัน น้ำมันทั่วไป นะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสได้มา ดูการกลั่นน้ำมันที่บ้านผู้ใหญ่เล็กชัยบาดาล นะครับไปวันที่ สิบแปด มกรา นะมีโอกาสโทรมาคุยกันครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ของเรารับประกันทุก ตัวนะครับถ้าต่ำแปดลิตร สิบกิโลถ้าต่ำแปดลิตรเรารับคืนทันที ช่วยค่าน้ำมันรถทั้งไปทั้งกลับ นะฮะ มีโอกาสมาเลยครับมาเที่ยวที่บ้านผู้ใหญ่เล็ก หรือจะบ้านลูกศิษย์ผู้ใหญ่เล็กที่นครปฐมกีกี้ก็ได้นะครับกีกี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของผม นะ ขอให้ท่านโชคดีทุกคน โอกาสหน้าขอเชิญทุกคนมาใหม่นะครับขอขอบคุณครับ